สวัสดีค่ะ FC วันนี้แม่น้องดามาตามน้องส้ม น้องส้มบอกเลข สองตัวหางเดียวพี่น้องเฮาก็ไปรับส้มรับฟังเลยค่ะ ว่าน้องส้มเพิ่นบอกเลขตัวใดไปเลยค่ะ คือได้ยินข่าวว่าในบ้านน้องส้มนะเมื่อวานนี่วันที่23พี่น้อง23 มิถุนายน68พี่น้อง เมื่อวานเป็นวันจันทร์เนาะน้องส้มวันที่23พี่น้องนิ่งข่าวบ้านน้องสมถือเลขกันเบิดบ้านติลูก พาเอาเลขมาแต่ไส
บ่รู้
บ่รู้ติได้ยินข่าวแต่ว่าน้องก้าแม่น้องดาได้ยินข่าวแต่ว่าน้องก้าบอกเลข26พี่น้องบอกเพิ่นบอกเลขตัวเดียวหางเดียวพี่น้อง บอกเลขโดยที่บ่ต้องถามเดี๋ยวแม่น้องดาสิพาไปตามน้องก้าถึงบ้านน้องก้าอยู่บ้านบ่มื้อนี้ น้องก้าบ่อยู่บ่
อยู่นา
อ๋อน้องก้าไปหน้าแล้ว เพิ่นถือเบิดบ้านพี่น้องพอน้องสมเกือบถือ3ตัวตรงๆติลูก พี่น้องเบิ่งเด้อพี่น้องเอ้ยเลขลาวก็บ่ธรรมดาเด้อพี่น้องเอ้ยเลขลาวก็มีจันทร์พุธศุกร์เนาะ จันทร์พุธศุกร์พี่น้อง แม่น้องสมถืกบ่
อืม
แม่บ่ถืกแต่ว่าหน้าถืกเบิดเลยแม่นบ่พากันถือคนละ5 บาท10 บาทพี่น้องเลขลาวพี่น้องเมื่อวานนี้ น้องส้ม งวดที่แล้วในน้องส้มเห็นเลขอยู่บนฟ้า92บ่พี่น้อง FC บอกไปตามน้องส้มให้หน่อยไปตามน้องส้มให้หน่อย ตามเด้อพี่น้อง แต่ว่าน้องส้มบ่อยู่บ้านพี่น้องเอ้ย มีแต่ไปหยังอีหลาไปไส
มีแต่ไปเฮ็ดงาน
ไปเฮ็ดงาน
มื้อวานนี้ก็ไปหาเห็ด
เด้อพี่น้องเพิ่นบ่ค่อยอยู่เด้อบ้านเด้อพี่น้องเด้อ บ่แม่นว่าแม่น้องดาบ่ตามเด้อพี่น้อง ไปแล้วเพิ่นบ่อยู่บ้าน ช่วงนี้มันช่วงนาเฮ็ดนาเฮ็ดนาน้องส้มเพิ่นก็ น้อยๆสิเพิ่นปิดเทอมพี่น้องน้องส้มเพิ่นก็จะไปเฮ็ดงานแม่นบ่ลูก อันมื้อนี้คือบ่ได้ไปเฮ็ดงานมื้อนี้
บ่ได้ไปแม่ใส่ล็อก
อ๋อแม่ป่วยพี่น้องน้องส้มแม่ป่วยก็เลยได้อยู่ดูแลแม่บ่ลูกอยู่พอได้ให้แม่ใช้แม่นบ่ลูก พี่น้องเอ้ยบ่ดูพี่น้องเด็กน้อยบ้านแม่น้องดาเป็นเด็กขยันเป็นหยังแม่น้องดาถึงอยากถ่ายคลิปเด็กน้อยหนึ่งเด็กน้อยเพิ่นพี่น้องบ่รับเพิ่นบอกเลขเพิ่นก็บ่มีผิดมีภัยเพิ่นเฮ็ดเพิ่นคิดได้เพิ่นก็บอกเพิ่นเห็นแบบใดเพิ่นก็มาเว้าพี่น้องเด็กน้อยเพิ่นสิบ่มี เอาง่ายๆว่าเพิ่นตรงไปตรงมาเป็นผ้าขาวพี่น้องหนึ่งแม่น้องดาก็อยากเป็นสะพานบุญให้เพิ่นเพื่อเพิ่นบอกเลขถูกเพิ่นได้5 บาท10 บาทพอได้เพิ่นซื้อขนมซื้อนมแบบนี้นะพี่น้องพอเพิ่นบ่ได้ขอพ่อขอแม่ ได้แบ่งเบาภาระเนาะลูกเนาะแบ่งเบาภาระพ่อแม่เพราะว่า พ่อแม่ก็หาเช้ากินค่ำพี่น้องงานก็บ่ได้เฮ็ดซุมื้อเนาะลูกเนาะ บางมื้อฝนตกก็ได้หยุดงานก็อยู่ต่างจังหวัดพี่น้องงานบ่ได้มีซุมื้อพี่น้องมื้อมีมื้อบ่ลูกเนาะ มื้อใดบ่มีก็ได้ไปนาแม่นบ่น้องสม
อืม
ดำนาแล้วไป ได้ดำหน้าไป
ยัง
ยังเป็นยังคือยังบ่ดำ
กะยังบ่ยาว
กะยังบ่ทันยาวก็เลยยังทันดำ ก็เลยไปรับจ้างก่อนแม่นบ่ หมู่บ้านไปหาเห็ดได้หลายบ่ลูก
อืม
บ่ได้หลายติ
อืม
ช่วงนี้เห็ดบ่ค่อยออกเลยเนาะ เอ้าพี่น้องเอ้าสรุป น้องส้มพี่น้องงวดนี้น้องส้มจะให้ตัวใดเนาะ เดี๋ยวเด้อ อีแม่เข้าหลอกติลูก
อืม
น้องส้มงวดวันที่1 กันยาเอ้ยขอโทษขออภัยพี่น้อง1 กรกฎาคมน้องส้มจะให้ตัวใด FC
45
45ติลูกเลขวิแต่เลข2ตัวนี่ติลูก
4561
ให้4ตัวเลยติลูกป้าพี่น้องเด้อน้องส้มเพิ่นให้นี่45กับ61พี่น้อง กัน91พี่น้องเด้ออย่าว่าหันวันนี้เด้อนี่ น้องส้มพี่น้อง กินข้าวไปน้องส้ม
กินแล้ว
ข้าวกินยังลูก
ข้าวกับลูกชิ้น
ข้าวกับลูกชิ้นบ้าเป็นอาหารแซ่บตัวนี้พี่น้อง เฮ็ดมากก็ส่วนมากได้เฮ็ดมากก็พากันล้างแล้วก็ใส่ตู้ไว้แม่นบ่ลูก
อืม
ส่วนหนึ่งก็ไว้ขายนำไว้กินนำเนาะ ขอบคุณน้องส้มหลายๆเด้อที่ให้แนวทางพี่น้องสรุปเลขของน้องส้ม น้องส้มให้เลข4561ส่วน91คือตัวกันพี่น้องกันพอยังพอ9 6กับ9มันตัวเดียวกันพี่น้อง เอาแคปหน้าจอว่าพี่น้องเอาไปเปรียบเทียบหลายๆอาจารย์หลายๆสำนักเบิ่งว่ามีผู้ใดรู้เลขจะออกตัวใดพี่น้อง แม่น้องดาก็เป็นแค่สะพานบุญเป็นแค่ สื่อนำเสนอพี่น้อง แม่นาก็เป็นแค่แนวทางแบบหาแนวทางแม่นๆให้ FC พี่น้องน้องส้มเพิ่น ว่างวดนี้งวดที่1 กรกฎาคมน้องส้มให้46561พี่น้อง บ่แน่น้องส้มอาจสิให้โชคก็ได้พี่น้องน้องส้มงวดก่อน78น้องส้มก็ให้ตรงๆพี่น้องบ่แน่งวดนี้อาจสิ ตรงๆอีกก็ได้พี่น้อง แคปหน้าจอพี่น้องไปหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยนะคะขอบคุณน้องส้มหลายๆเด้อที่ให้แนวทางของ FC ปังๆกับน้องส้มนะคะ มาเบิ่งการขายเห็ดพี่น้องบ้านเมืองนาขายเวลาได้เห็ดมาเวลาก็จะไปขาย ไปหาเห็ดมาจากป่ามาพี่น้องแล้วเพิ่นได้ขายแบบไรพี่น้องนี่นี่นี่
ตามตัวอยู่ได้เอ็ด
นี่พี่น้องนี่เห็ดนี่พี่น้องนี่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  ป้าเบิ่งเบิ่งดูเห็ดละโงกพี่น้องนี่ นี่เบิ่งเบิ่ง
ตามโทรหาทิพย์โทรให้ตามรู้จะมันเอา
เบิ่งเบิ่ง ป้าพี่น้องเห็ดนี่มันจับดีกว่านะ นี่คือเห็ดละโงกพี่น้องนี่นี่แมงดานี่ก็จะขายเป็นถุงแบบนี้พี่น้องพี่น้องไม่พอมาพี่ให้ FC เบิ่งดู
40 บาท
ขายเป็นเมืองไทยก็40 บาทพี่น้องเนี่ย นางดื้อเบิ่งดูนี่ บรรยากาศการหาเห็ดเขาเจ้าก็สิขายแบบนี้พี่น้องมีแต่ไข่เนาะส่วนมากเนาะ
ลายไข่ได้เห็ด
นี่ เห็ด
ได้บ่ได้ลง
ส่วนมากพี่น้องนี่เห็ดก็มีแต่ไข่เห็ดละโงกเหลืองส่วนมากพี่น้อง เห็ดละโงกเหลืองละโงกขาวนี่ออกเป็นหลอดๆนะพี่น้องเอ้ยนี่บรรยากาศถุงละ40 บาทพี่น้องตกเป็นเงินไทยนี่ ก็พอซื้อกินอยู่ได้พี่น้องเอ้ย พอไปหากว่าสิได้พี่น้องเอ้ยเนี่ย ของคนสวยเพิ่นสิไปขายพี่น้องนี่เพิ่นรับจอบ
เอาเด้ออันของหนูเด้อพี่เอ็นมากินเด้อ
ขายทุกอย่างไปลูกไป ขาย
เราไปขายให้หกทงเลยเราไปขายเด้อ
โอ้ไปทางบ้านเนื้อผมเลยนะ โอ้ไปแล้วพี่น้องเอ้ยโอ้ บรรยากาศไปขายเพิ่นขายแบบนี้พี่น้องเพิ่นก็จะไปขายแบบนี้ ช่วงนี้หน้าฝนพี่น้องเอ้ยไปใส่มาใส่ก็ลำบากพี่น้องเอ้ย บรรยากาศทางบ้านแม่องดา นี่ฝนตกค่ะก็หยุดเด้อพี่น้องเด้อแม่องดาก็เลยสิพามาเลาะเบิ่งพี่น้องนี่ ฝนตก ฝนตกแห้งอยู่เมื่อคืนพี่น้อง บรรยากาศพี่น้อง ถ้าฝนบ่ตกพี่น้องเด็กน้อยเขาจะมานี่ เขาจะมาปีนต้นไม้ต้นหยังนี่พี่น้องนี่ นี่มากว่าหมากหยังพี่น้องนี่นี่มากว่าปลาพี่น้องเด็กน้อยเขาจะมากินพี่น้องนี่ นี่ตัวแดงๆอยู่พี่น้องเห็นบ่แดงๆนี่นี่ บรรยากาศแบบบางดาพี่น้อง บรรยากาศ โลกสีขาวพี่น้อง